ช่วงเคล็ดลับพารวย สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และในช่วงเคล็ดลับพารวยนะครับ เราก็ยังคงอยู่ที่ร้าน Wine Republic สาธารณรัฐประชาชนชาวรักไวน์นะครับ อยู่ริมถนนทองหล่อซอยสิบเลยหัวมุม
หัวมุม
หาง่ายมากๆ โดดเด่น แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ มาร้านไวน์ทั้งทีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ไวน์มีอาหารด้วย
ครับ
อาหารโอ้โหหน้าตาดีมากๆเลย
ก็
เห็นแล้วแบบว่า ขอพักคุยแล้วกินเลยได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชิมได้ชิมได้
มีมีมีอะไรบ้าง
ก็มี fish and chips นะครับ อันนี้อร่อยมากนะครับ
เออ
แล้วก็มีสปาเกตตี้
อิเอ่ออันนี้เป็น
อะไรนะฮะคุณอัน
Italian sausage เป็นไส้กรอกอร่อยมากผัดพริกกระเทียมแซ่บ
อ๋อ อร่อยมากๆใช่
<laughs> ก็เป็นอันนี้เป็นพิซซ่าอันนี้ยอดนิยมเลยครับก็คือเป็น Parma ham พิซซ่า Parma ham ครับ
อ๋อ แล้วแบบว่า สนนราคาราคาแพงไหมอย่างเงี้ยอย่างงี้เท่าไหร่
ถูกครับถูก อย่างนี้สองร้อย
อุ้ยหลักร้อยเหรอ
ครับ สองร้อยเอ้า
ต้นๆด้วยนะไหนๆก็อธิบายไปแล้วหน้าตาตรงนี้มันต่างกันยังไงเนี่ยคุณอ่านคืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็น
แกะ
lamb ไงฮะแกะ
เป็นแกะ
ใช่
อันนี้เป็นเนื้อนะครับ
เนื้อ
อ๋อเป็นเนื้อ
อันนี้หมู
เป็นเซอร์รอยปะเนี่ย
อันนี้เป็นเซอร์ลอยครับ
อ๋อดูดีมีรสนิยมอ่ะแล้ว
ครับผม
ครับ
ที่ต่อ
อันนี้ก็เป็นหมูครับ
อ๋อเป็นหมูมีให้เลือกนะครับหลายๆอย่างเลยแล้วจะให้พิธีกรหน้าตาดีชิมอะไรก่อนนะครับคุณอ่าน
ใช่ ลองชิม lamb ปกติชอบทาน lamb อะครับ
จริงชอบมากเลยอ่ะ
เพราะว่า lamb ที่นี่เรามีสูตรวิธีการหมักไม่ให้มีกลิ่นนะครับ
เออแต่
ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นคาวลอง
แต่แลมนี่บอกได้เลยนะครับคุณผู้ชมว่าทำยากขออนุญาตชิมนิดนึง อร่อยมาก
แหม ครับ
อร่อยมากจริงๆอ่ะ
บวกหรือเปล่าไม่ได้
ครับครับ
อืม
บวก
บวกนะ
จริง
เพราะว่าก่อนที่เราจะซื้อเนื้อแกะมาทำอะครับผมก็ต้องไปเลือกที่เส้นมันอะไรด้วยเพราะเวลากลิ่นมันมามาตามเส้นนะครับ
อืม อืม เออ
ก็ต้องไปคัดวัตถุดิบเอง
เนื้อนุ่มอ่ะเนื้อนุ่มอร่อยแล้วก็แบบว่าจริงๆชอบมากเลยอ่ะ
ครับ ครับ
เลยอยากจะเลยไปกินนู้นอ่ะพิซซ่า
พิซซ่าได้เลยครับ
จริงๆเป็นคนชอบทานพิซซ่ามากเลยนะ
โอ้โหพี่ต้องลองครับ
เออยิ่งแบบ
แป้งเรา
หน้าหน้าโปรดนี่คือหน้า
Parma ham rocket
Parma ham อันนี้ไหม
ใช่เชิญเลยพี่
อันนี้ โอ้โหดูดิครับเนื้อ Parma ham แบบว่า ร้านพิซซ่าร้านอื่นต้องระวังตัว
โอ้โหเวอร์พี่ไม่ลอง
อืม อืมอร่อย
โอเคก็คือพวกแป้งพวกอะไรเราก็นำเข้ามาด้วยครับพวกนี้
อืมอร่อยอ่ะ ก็เลยต้องมาถามเรื่องธุรกิจนิดนึงนะเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องการทำร้านอาหารมาพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราจะต้องมีแบบว่าเออคุณลักษณะยังไงถึงจะมาเปิดร้านอาหารได้
อย่างผมมองก็มีเรื่องของความซื่อสัตย์กับลูกค้า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ของที่เราจะขายนี่เราก็ต้องใช้ของที่ ดีจริงๆเหมือนกับว่าถ้าลูกค้ากินได้คุณก็ต้องกินได้ไม่ใช่ว่าคุณทำให้ลูกค้ากินได้แต่ตัวคุณกินไม่ได้นึกออกไหมครับ
อ๋อ
อันเนี้ยก็สำคัญ
ก็คือว่าคือแบบว่าเรากินอะไรลูกค้าก็ได้กินแบบนั้น
ถูกต้อง
ถ้าเกิดคนอยากจะมาที่นี่
ครับ
จะมาได้ยังไงหรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างครับ
มาได้ยังไงก็จะมาจากไหนอะครับ
ก็จะมาจากฝรั่งเศสก็ดีลอนดอนหรือว่า
<laughs> ฝรั่งเศสก็ต้องจองตั๋วเครื่องบิน
นิวยอร์ก
เนาะ
นี่เอาแบบว่าคนที่แบบทั่วไป
ครับผม ลงสุวรรณภูมิ
ที่ตั้งอยู่ตรงไหนบอกอีกครั้งหนึ่ง
อ๋ออยู่ตรงไหนครับแจ้
นี่
อยู่ริมถนนทองหล่อซอยสิบครับตรงหัวมุมนะครับ
เออฮะ
ครับ
แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ร้านมีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เบอร์โทรนะครับศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดห้าเก้าเก้าครับ
แล้วก็ Facebook นะครับที่เอ่อ
เพราะ อ๋อมี
ดับเบิลยู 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 เฟซบุ๊ก slash เอ่อ Wine Republic ครับผม
อืมเห็นบอกว่าต้องโทรมาจองด้วยเพราะว่าแบบว่าบางทีแบบมันจะมี
ก็อยากอยากให้โทรมาจองเพราะว่าลูกค้าตอนนี้ก็
อืม
มีเรา booking เต็มตลอด
ได้ครับ
อ่ะฝากฝากสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ดูรายการอยู่ว่าถ้าเข้ามาแล้วบอกว่าดูรายการกลเม็ดเคล็ดรวย
ครับ
by โก้ธีรศักดิ์เนี่ยจะมีอะไรพิเศษบ้างหรือเปล่า
ก็กินฟรีไปเลยครับ <laughs> พูดเล่น
พูดแล้วนะ อุ้ยเลิศเป็นเออเขาเรียกว่านักแขกรับเชิญรายแรก
เป็นไร
มาบอกว่าดูเลยกินฟรีไปเลย
น้ำนะครับน้ำ
น้ำแข็ง
ก็เรามีส่วนลดให้ครับสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง
เออ
เอ่อทั้งบิลเลยทั้งอาหารและเครื่องดื่ม
โอ้ยใจปั้มสุดๆเลยนะแต่ต้องมาภายในเจ็ดวันนะครับจะมาบอกว่าไม่ใช่ดูปุ๊บอีกสามเดือนมาไม่ได้ต้องรีบมาหรือถ้ามายิ่งวันอีกวันหนึ่งนะ
ใช่ ครับ ได้ ยินดีเลยครับ
พรุ่งนี้เลยอย่างเงี้ยเนาะ
ได้เลยครับ
ก็มีอะไรแบบพิเศษพิเศษให้เลยนะครับนะครับขอบคุณคุณอ่านแล้วคุณแจ้ด้วยนะครับที่แบบ
ได้ ได้เลย ได้โอ้ขอบคุณมากครับพี่โก้ที่มาขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ให้ชวนมานะครับขอบคุณมากครับโอ้โห เจอสองคนนี้แล้วมึนเลยนะตอบคำถามได้แบบว่ายอดเยี่ยมเหลือเกินแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเคล็ดลับดีๆกับพี่นกมาฝากกันครับ ช่วง News Update
ห้า
ห้า
แล้วหกเจ็ดแปด
หก เจ็ด โอเค
โอเค
โอ้ย
เหนื่อยไหมคะ
คุณผู้ชมครับในช่วง News Update ในวันนี้นะครับผมก็พามาที่ห้องซ้อมเต้นครับกับอัลบั้มชุดนี้เลยครับชิคาโก้ครับก็คงจะได้ชม music เร็วๆนี้นะครับลองสัมภาษณ์คุณครูผู้สอนนิดนึงครับคุณครูใบไผ่ของเรานั่นเองสวัสดีครับครูใบ่ไผ่
สวัสดีคะ สวัสดีค่ะ
วรางคณาคุ้มภัยนะครับเป็นยังไงบ้างครับลูกศิษย์
ค่ะ ก็ ยินดีนะคะที่ได้มาทำร่วมกันด้วยก็ได้มาออกแบบ choreograph ของชุดนี้อะค่ะก็ดีใจมากแล้วก็พี่โก้ไวมากเต้นแบบเร็วมากเลยอย่างนี้เลย
ครับ อืม เธอจะเข้าใจว่าเรานั้นไม่เคยหยุดรัก ไม่มีวันที่เคยได้อยู่ หยุดจากใจ ไม่มีวันที่คิดจะอยู่ หยุดจากเธอ แล้วคุณครูใบไผ่เนี่ยมีความคิดยังไงเกี่ยวกับการเต้นหรือว่าท่าเต้นในเพลงของโก้ครับ
ก็แบบว่าอยากให้ติดตามกันเลยทีเดียวเพราะว่าอันเนี้ยเราไม่ได้เต้นอย่างเดียวเรามีอุปกรณ์เสริมมาด้วยว่า
อืม
ต้องมาคอยติดตามชมเพราะว่าเรามีใช้แบบว่าเทคนิคอย่างอื่นเพิ่มด้วยอะค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณครูใบไผ่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับให้กำลังใจโก้แล้วก็รอฟังอัลบั้มชิคาโก้เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
ได้อยู่ หยุดจากใจ ความรักไม่มีวันที่คิดจะหยุด หยุดจากเธอ ขอให้เธอรับรู้ไว้เลยว่ารักไม่มีหมดอายุ ตราบที่เรายังเข้าใจ นั่นคือเรายังรักกันไม่มีที่สิ้นสุด